ราชาแห่งวงเวทตอนที่ หกสิบห้า ตลาดมืด ภายใต้แสงตะวันโลหิตที่สาดส่อง ค่ายขนาดใหญ่ที่ปกคลุมไปด้วยหมอกสีดำทมิฬตั้งตระหง่านอยู่มาเป็นเวลานานแล้ว รูปร่างของค่ายเหมือนกับสัตว์ประหลาดที่กำลังคลืบคลานออกจากภายในหุบเขานี้ จากด้านในออกไปสู่ด้านนอกนั้นเต็มไปด้วยซากปรักหักพัง ให้ความรู้สึกที่บ้าคลั่งป่าเถื่อนเป็นอย่างมาก ภายในค่ายของตลาดมืดนั้น มีหินผาขนาดใหญ่เป็นรั้วป้องกันอันตรายจากด้านนอก เป็นแนวคูที่ถูกขุดขึ้นมา มีสิ่งกีดขวางอีกหลายอย่าง และยังมีเหล่านักรบพลธนูในชุดดำที่ยืนเป็นแนวป้องกันอยู่ด้วย ซึ่งเป็นกองกำลังที่คอยป้องกันศพทมิฬที่จะโจมตีเข้ามา ส่วนภายในค่ายที่พักนั้น มีหินขนาดใหญ่กระจายไปทั่ว ดูไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเท่าใดนัก ที่พื้นทางเดินเองก็มีหินที่ถูกบดถูกเทเป็นทางยาวเช่นกัน มีขยะถูกทิ้งระเกะระกะไปทั่วบริเวณนั้น อีกทั้งยังมีกลิ่นสาบของเหล่าอสูรถูกส่งผ่านออกมาปนไปในอากาศ บนถนนเองก็มีผู้ฝึกตนที่สวมชุดที่แตกต่างกันไป บอกได้ว่ามาจากสถานที่แตกต่างกัน หรือแม้แต่คนละอาณาจักรนั่นเอง ตลาดมืดนั้นไม่มีการค้าขายที่แน่ชัด ไม่มีกฎอะไรแน่นอน เป็นสถานที่ไม่มีกฎบังคับใดๆทั้งสิ้น มีเพียงกฎแห่งป่า ผู้แข็งแกร่งย่อมได้รับการเคารพ ใครที่แข็งแกร่งที่สุดภายในตลาดมืดก็คือคนตั้งกฎ ด้วยเหตุผลนี้ ภายในตลาดมืดแห่งนี้จึงเกิดการต่อสู้และความขัดแย้งกันขึ้นทุกวัน ดังนั้น คนที่กล้าเข้ามาภายในตลาดมืดแห่งนี้ จะต้องมีความแข็งแกร่ง และมีความมั่นใจในตัวเอง ไม่เช่นนั้นแล้ว อาจจะถูกสังหารบนถนนเพียงแค่สบตากันก็เป็นได้ แน่นอนว่าคงไม่มีใครเห็นใจคนที่ต้องประสบโชคร้ายแบบนั้น การต่อสู้แย่งชิงแก่นหยินก็เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำ สำหรับวันนี้ภายในตลาดมืดนั้น บรรยากาศเองก็ดูจะหนักหน่วงขึ้นกว่าทุกวัน คนจำนวนมากกำลังพูดคุยกันเสียงดังอื้ออึง ฉู่เทียนที่หันซ้ายทีขวาทีอยู่ภายในตลาดมืด ได้ชำเลืองมองคนทั้ง หกถึงเจ็ด คนที่อยู่บนถนน พวกเขากำลังพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน ขณะที่ฉู่เทียนตอนนี้กำลังค้นหากองคาราวานของอาณาจักรต้าโจอยู่นั่นเอง เร่เข้ามา เร่เข้ามา ทาสจิ้งจอกที่ถูกจับมาจากอาณาจักรเผ่าพันธุ์อื่นทางใต้ มีจำนวนจำกัด โอกาสหายาก รีบเข้ามาเลือกซื้อเร็วเข้า เฮ้ แต่พวกคนเหล่านี้ดูไม่ต่างจากสัตว์ประหลาดเหมือนกันนะ ไฉเตี๋ยรู้สึกหวั่นเกรงกับฉากที่เห็น คนคนนั้นเป็นชายผมสีแดงที่เตี้ยล่ำ มีความสูงหนึ่งเมตรกว่าๆเท่านั้น ที่ด้านข้างของเขานั้นมีชายร่างกำยำที่สูงกว่าสองเมตร พวกเขาดูเหมือนกับมนุษย์หมีซะมากกว่า เหล่าทาสที่คนพวกนั้นนำมาขายค่อนข้างแปลกมาก ทุกคนแทบจะเป็นหญิงสาวเกือบทั้งหมด และแต่ละคนก็มีรูปร่างเร่าร้อนเป็นอย่างมาก แม้ว่าดูแทบจะไม่ต่างจากมนุษย์ทั่วไป แต่ถึงอย่างนั้นพวกนางมีหางที่ฟูฟ่อง และหูเหมือนจิ้งจอก และดูแล้วแปลกประหลาดและสวยงาม อืม ช่างเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยสาวงามจริงๆ เอ๊ะ นี่มันคือทาสจิ้งจอกจริงๆนะหรือ เหล่าพ่อค้ามากมายต่างล้อมวงจ้องมองด้วยความหื่นกระหาย เฮ้ เจ้าได้ประสบโชคเข้าแล้ว ข้านำพวกทาสจิ้งจอกเหล่านี้เดินทางมาหลายหมื่นลี้เลยนะ พวกมันทั้งหมดต่างก็เป็นสายเลือดบริสุทธิ์ ดูหน้าอกกับบั้นท้ายสิ ใหญ่โตพองาม ด้วยสิ่งเหล่านี้ย่อมเป็นของเล่นชั้นยอดให้กับพวกเจ้าได้เพลิดเพลินใจแน่นอน ชายหัวแดงคนนั้นจับจิ้งจอกนางหนึ่งขึ้นมาด้านหน้า เจ้าต้องการที่จะสัมผัสมันดูไหม ตรงนั้นมันใหญ่มากเลยนะ เผ่าจิ้งจอกเนี่ยเป็นพวกเร่าร้อนหื่นกระหาย หลังจากเจ้าได้นางไปครอง รับรองว่าชีวิตเจ้าจะมีแต่ความสุขเพลิดเพลินจนสำลักแน่ เหล่าทาสจิ้งจอกหลายตนต่างก็ส่งยิ้มหวานออกมา ราวกับว่าจะละลายวิญญาณของคนที่อยู่รอบๆไปได้ พวกนางไม่แสดงความเขินอายออกมาเลยแม้แต่น้อย ชายผมสีแดงก็ยังโฆษณาขายสินค้าของตัวเองไม่หยุดหย่อน เจ้าคิดว่าสถานที่เช่นนี้ถึงจะเป็นตระกูลชั้นสูง ยังไม่มีทาสเผ่าพันธุ์อื่นเลยไม่ใช่หรือ หากว่าเจ้าซื้อกลับไปสักคนแล้วก็ไม่มีทางที่จะไม่มีความสุขหรอก ด้วยการบริการที่สุดยอด พอที่จะทำให้พวกเจ้านั้นได้ภูมิอกภูมิใจอย่างแน่นอน พ่อค้าคนหนึ่งที่ดูตื่นเต้นเป็นอย่างมากได้กล่าวออกมาว่า ขายเท่าไหร่ล่ะ ชายผมแดงก็เร่งรีบแจ้งราคาในทันที สินค้าชั้นดีเนี่ยก็เพียงแค่ศิลาก่อเกิดระดับต่ำสิบชิ้น สินค้าระดับทั่วไปห้าศิลาก่อเกิดในระดับต่ำ และสินค้าคุณภาพระดับต่ำก็ใช้ศิลาก่อเกิดในระดับต่ำสามชิ้น โห ข้าเพิ่งเคยพบเจอกับเผ่าพันธุ์อื่นที่ไม่ใช่เผ่ามนุษย์ก็คราวนี้แหละ สำหรับชัยเตียนั้น นางเดินทางมายังตลาดมืดนี้ ไม่ได้มาเพื่อซื้อขายสิ่งใด ทว่านางเพียงแค่ต้องการหาประสบการณ์ใหม่ๆก็เท่านั้น หลังจากที่เดินไปเดินมาอยู่สักพัก นางก็ได้รู้ว่าเหล่าพ่อค้าทาสนั้นค่อนข้างฉลาดเป็นกรดทีเดียว พวกเขาจะทำการซื้อทาสจากเผ่าพันธุ์มนุษย์ ไปขายยังทวีปของเผ่าพันธุ์อื่น ก่อนที่จะซื้อทาสจากเผ่าพันธุ์อื่นมาขายให้กับเผ่าพันธุ์มนุษย์ นับว่าเป็นกำไรที่ทำให้ธุรกิจของพวกเขารุ่งเรืองเป็นอย่างมาก และการค้าขายบางครั้งก็สามารถทำกำไรให้กับพวกเขาเป็นร้อยเท่าเลยทีเดียว สำหรับเหล่ามนุษย์แม่บ้านที่ไม่มีพลังฝึกตนของเผ่ามนุษย์ ในตลาดทาสแห่งอาณาจักรหนานเซี่ยแห่งนี้มีราคาไม่กี่สิบเหรียญทองเท่านั้นเอง หากแต่เมื่อนำทาสเผ่าพันธุ์มนุษย์ไปขายในทวีปอื่นให้แก่เผ่าพันธุ์อื่นที่ต้องการแล้วก็ มันเป็นเหมือนสิ่งของหายากเลยทีเดียว ซ้ำยังกลายเป็นสิ่งล้ำค่าที่สามารถขายได้มากกว่าหนึ่งแสนเหรียญทองอย่างไม่ยากเย็นนัก อืม ตลาดมืดนี้เหมือนดั่งที่ได้ยินข่าวเล่าลือมาเลยจริงๆ ตลาดแห่งนี้นั้นมีสิ่งของที่ตลาดทั่วไปไม่มีขาย ไม่ว่าจะเป็นเหล่าทาสเผ่าอื่นๆจากต่างแดน และอาวุธของเผ่าอื่นๆจากต่างแดน อีกทั้งยังมีผลิตผลอื่นๆที่นำมาจากต่างแดนด้วย อาณาจักรแต่ละแห่งนั้นกว้างใหญ่ไพศาล มีหลายร้อยเผ่าพันธุ์ที่อาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ไม่เห็นจะมีเรื่องอะไรแปลกประหลาดแต่อย่างไร เออ นี่ พวกเรารีบค้นหากองคาราวานของอาณาจักรต้าโจกันเถอะ ในเวลาเดียวกันก็มีเสียงพูดคุยผ่านเข้ามา เป็นเหตุให้ชิวเทียนอยากรู้อยากเห็นเป็นอย่างมาก เฮ้ นี่เจ้ารู้ไหม ซากโบราณในหุบเขาหลิงซีเปิดออกแล้วนะ เฮ้ ไม่น่าแปลกใจเลยว่าตลาดมืดในตอนนี้ถึงได้มีคนเดินทางมามากมายถึงเพียงนี้ เอ๊ะ ไม่ใช่ว่าซากโบราณเคยเปิดมาแล้วครั้งหนึ่งหรอกหรอ ทุกๆครั้งที่มันเปิดออกมาจะส่งผลให้ปราณหยินแผ่ออกมามากมายด้วย เป็นผลทำให้ไปปลุกเหล่าศพทมิฬให้ตื่นขึ้นมาเกินกว่าเหตุปกติ ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามีคนมากมายเดินทางมายังค่าย หากไม่มาล่าสมบัติ ทำไมพวกเขาจะต้องเดินทางมาที่นี่ด้วยล่ะ ข้าเองก็อยากจะไปแสวงโชคอยู่เหมือนกัน <laughs> เลิกคิดซะ ลำพังแค่เจ้าเนี่ยนะจะเข้าไปในซากโบราณ เจ้ายังไม่รู้หรือไงว่าภายในนั้นนะมีศพทมิฬหมื่นปีอยู่ในสุสานแห่งนั้นด้วย จากการพูดคุยกันของคนภายในตลาดมืดแห่งนี้ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะรู้เรื่องความลับบางอย่างมาด้วย ภายในหุบเขาหยินซีนั้นยังคงซ่อนโบราณสถานไว้อีกหลายแห่ง วันนี้เองก็มีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นที่หุบเขาแห่งนี้ด้วย เหมือนว่าพลังงานจากซากโบราณจะถูกปลดปล่อยออกมา ส่งผลให้เหล่าศพทมิฬมากมายออกมาเดินกันให้ควับเลย นี่นับว่าเป็นเรื่องที่ใหม่เป็นอย่างมาก สามหมื่นปีหลังจากนี้ เหล่าซากโบราณสถาน สถานที่ลึกลับ ขุมทรัพย์ และสถานที่ฝึกฝน ทรัพย์สมบัติล้ำค่ามากมายที่ถูกซ่อนเอาไว้ จะได้ถูกค้นพบจนแทบจะหมดไปเรียบร้อยแล้ว และถูกขุดเจาะกลายเป็นโพรงมากมาย จนไม่หลงเหลือไปถึงลูกหลาน เหล่าทรัพย์สมบัติหลายๆอย่างก็สูญหายไป ไม่ปรากฏขึ้นมาในยุคปัจจุบันเลย ไม่ว่าคราใดที่ฉิวเทียนได้อ่านบันทึกต่างๆ เกี่ยวกับเหล่าซากโบราณ ภายในใจของเขานั้น ปรารถนาที่จะเข้าร่วมมาด้วยตลอด หวังไว้ว่าจะสามารถไปอยู่ในยุคที่สามารถค้นหาสมบัติโบราณได้ ตอนนี้โอกาสก็ได้เข้ามาหาเขาแล้ว เหล่าสมบัติที่ซ่อนอยู่และโบราณสถาน สถานที่ประดิษฐานของซากปรักหักพังที่เหลือมาจากยุคพระเจ้า สถานที่ลึกลับที่มีชื่อเสียง ด่านทดสอบ หรือทุกๆแห่งของแต่ละทวีป อีกหลายๆอย่างที่ยังไม่ถูกค้นพบ โบราณสถานมากมายจากโบราณที่พวกเขาได้ทิ้งเอาไว้ ประวัติศาสตร์มากมายหลายร้อยยุคสมัยที่ดำเนินผ่านมาของเหล่ามนุษยชาติ หมื่นปีที่แล้วที่เหล่ามนุษย์สามารถพัฒนาตัวเองอย่างก้าวกระโดด เป็นเพราะสามารถได้ผลประโยชน์จากการซึมซับภูมิปัญญาที่ยอดเยี่ยมจากสมบัติโบราณ ตลอดจนได้รับสมบัติล้ำค่ามากมาย ทั้งบทกวี คำสอน คัมภีร์อีกหลายอย่างนับไม่ถ้วน รวมถึงประวัติศาสตร์ของเมืองที่รุ่งเรืองและล่มสลายไปด้วย และยังมีสมบัติที่สั่นสะเทือนผืนปฐพีซ่อนเอาไว้อยู่ จะตอนนี้หรือในอนาคตอันใกล้ เหล่ามนุษยชาติจะต้องพบสมบัติเหล่านั้นแน่นอน แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลานั่นเอง ซากปรักหักพังโบราณภายในหุบเขาหยินซีแห่งนี้ ถึงจะไม่ใช่สมบัติล้ำค่าที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติได้ก็ตามที ทว่าซากปรักหักพังของสำนักโบราณก็ยังควรค่าที่จะค้นหาอยู่เช่นกัน พลังฝึกตนของฉูเทียนในตอนนี้ก็ยังคงอ่อนแอนัก เขาควรที่จะทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะสามารถให้ใช้งานได้ เอ๊ะ จะทำยังไงดีนะถึงจะสามารถไปที่นั่นได้ ขณะที่ฉูเทียนกำลังครุ่นคิดอยู่นั้น เซี่ยงหูก็วิ่งเข้ามาด้วยท่าทางตื่นเต้น พบแล้ว พบแล้ว ข้าพบกองคาราวานของอาณาจักรต้าโจวอยู่ที่นี่ อ่า ในที่สุดก็พบสักที แบบแปลนของตลาดมืดเองก็ดูน่าขยะแขยงมากจนเกินไป ราวกับว่าเป็นเขาวงกตที่จงใจทำให้ผู้คนสับสนวิงเวียน ในส่วนของกองคาราวานของอาณาจักรต้าโจวตั้งอยู่ในพื้นที่พักอาศัยขนาดใหญ่ ข้างนอกนั้นปักธงสีดำล้วน คนเฝ้าประตูเข้าออกของพวกเขาเองก็สวมชุดสีดำล้วนด้วย พร้อมกับหน้ากากรูปภูตปีศาจที่เหมือนกับกำลังบ้าคลั่งอยู่นั่นเอง ทำให้คนที่เห็นแล้วเนี่ยรู้สึกหวั่นเกรงเป็นอย่างมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพวกเขาต่างก็ฝึกฝนบำเพ็ญพลังด้วยวิชามารกันเกือบทั้งหมด ภายในตลาดมืดแห่งนี้นั้นมีคนมากมายหลากหลายเผ่าพันธุ์และหลากหลายอาณาจักร ถึงแม้ว่าเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของพวกเขาจะดูแปลกประหลาด แต่พวกเขาทั้งสามก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจแต่อย่างใด ในเวลานี้พวกเขาทั้งสามคนสามารถเก็บเกี่ยวแก่นหยินได้มากมายกว่า สามร้อยหกสิบ ชิ้นเลยทีเดียว ระดับต่ำ หกสิบ ระดับทั่วไป สองร้อยสี่สิบ และระดับสูงอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ ชิ้น อีกทั้งยังมีระดับสุดยอดอีกหนึ่งชิ้นด้วย ด้วยฝีมือของฉูเทียนถึงได้มามากมายขนาดนี้ ส่วนฉูเทียนนั้นได้มาถึงสามในสี่ส่วน ส่วนคนทั้งสองก็แบ่งกันอีกอย่างละเท่าๆกัน แม้ว่าจะเป็นเช่นนั้น พวกเขาก็ยังรู้สึกว่าได้มาจำนวนมากอยู่ดี ทั้งสองคนนั้นรู้สึกปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างมาก ในตอนนั้นพวกเขาทั้งสามคนก็รออยู่ชั่วขณะ ก่อนที่ชายชราที่สวมหน้ากากอันอัปลักษณ์ดุร้ายสีทองแดง และมือข้างหนึ่งถือไม้เท้าเหล็กเดินออกมา เขาเดินหลังค่อมออกมาอย่างช้าๆ ก่อนที่จะไอเบาๆสองครั้ง พร้อมกับกล่าวออกมาด้วยเสียงที่แหบพร่า เจ้าต้องการที่จะแลกสิ่งใดหรือ เซียงหูก็กล่าวออกมาด้วยท่าทางตื่นเต้น ข้าต้องการที่จะแลกเปลี่ยนอาวุธน่า ชายสวมหน้ากากทองแดงที่น่ารังเกียจน่ากลัวก็จ้องมองลงไปในถุงของเซี่ยงหู เขาได้พยักหน้าพึงพอใจ จากนั้นชายแก่ก็กล่าวออกมาว่า ห้องด้านซ้ายมือ เจ้ามีสิทธิ์เลือกอาวุธวิญญาณในระดับกลางหนึ่งชิ้น อาวุธในทวีปแห่งนี้นั้นมีระดับที่แตกต่างกันมากมาย แม้ว่าอาวุธวิญญาณจะอยู่ในระดับทั่วไปเท่านั้น ทว่าด้วยวัตถุดิบในระดับที่หนึ่งที่นำมาหลอม และด้วยทักษะหลอมอุปกรณ์ของผู้เชี่ยวชาญ นอกจากนี้ยังมีการสร้างสลักวงเวทลงไปอีกด้วย ทุกๆชิ้นที่ถูกสร้างขึ้นมานั้น นับว่าเป็นอาวุธที่น่ามหัศจรรย์เป็นอย่างมาก อาวุธทั่วไปย่อมไม่สามารถเทียบได้แม้แต่หนึ่งในสิบด้วยซ้ำ ก่อนที่ไม่นานเท่าใดนัก เซียงหูที่วิ่งออกมาด้วยท่าทางดีใจ ที่มือขวาของเขานั้นถือขวานชั้นยอดขนาดเล็กเอาไว้ ลำตัวของมันมีสีดำเมี่ยม ดูเปล่งประกายสะท้อนแสงออกมา นับว่ามีพลังแฝงที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก ฮ่าฮ่าฮ่า แก่นหยินสิบกว่าอันสามารถแลกเปลี่ยนกับอาวุธวิญญาณที่มีราคาหลายหมื่นเหรียญทองได้ด้วย ด้วยอาวุธที่ยอดเยี่ยมในมือข้าตอนนี้ พลังของข้าต้องเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นอย่างแน่นอน ชายชราที่สวมหน้ากากผี ภายในดวงตาของเขานั้นมีประกายแสงแห่งความเหยียดหยันปนอยู่ด้วย ฮึผู้ฝึกตนเร่ร่อนของอาณาจักรเล็กๆแห่งนี้ พวกกบในกะลาครอบ ฮึฮึ อาวุธวิญญาณที่มีคุณภาพทั่วไป ภายในอาณาจักรต้าโจนั้นมีอยู่เกลื่อนเต็มแผงลอยไปหมดเลย จากนั้นฉูเทียนก็สอบถามไฉเตียออกไป แล้วเจ้าวางแผนที่จะแลกเปลี่ยนสิ่งใดกันล่ะ ไฉเตียก็เผยท่าทางเขินอายออกมา นางที่มีกระบี่วารีหลั่งไหล เป็นอาวุธวิญญาณในระดับสูงอยู่แล้ว วิชาบำเพ็ญเองก็ไม่ขาดเหลือ ไม่รู้ว่านางยังต้องการสิ่งใดอีก ท้ายที่สุดแล้ว นางก็กล่าวว่า แฮ่ ข้าต้องการแลกยาน่ะ ชายหน้ากากผีก็กล่าวออกมาเบาๆ ห้องที่สอง เลือกสิ่งที่เจ้าต้องการมาเลย ไฉเตียคิดอยู่ชั่วขณะ มือของนางก็คว้าไปยังขวดกระเบื้อง ทั่วทั้งใบหน้าของนางนั้นเต็มไปด้วยความยินดี คาดไม่ถึงเลยว่ามันจะมียาคงโฉมงามอยู่ อืม มันเป็นสมบัติที่ไม่สามารถหาซื้อได้ในรัฐกลางเลยแหละ เอ๊ะ เม็ดยาคงโฉมงามเหรอ ไม่มีส่วนในการเพิ่มพลังฝึกตนเลยแม้แต่น้อยนี่ มันเป็นเม็ดยาที่ช่วยทำให้คงความงามเอาไว้เท่านั้นเอง เสียงหูที่เห็นถึงกับตื่นตระหนก เอ๊ะ นี่เจ้าเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายสังหารศพทมิฬ แต่ท้ายที่สุดแล้วกลับมาแลกเปลี่ยนกับเม็ดยาคงโฉมงามเนี่ยนะ ใบหน้าของไฉเตียก็เขินอายหน้าแดงซ่าน ฮิ แล้วมันยังไงล่ะ สำหรับผู้หญิงแล้วมันเป็นเรื่องสำคัญเลยนะ ฉูเทียนในตอนนี้เองก็ไร้ซึ่งคำพูด แต่ถึงอย่างนั้นแท้จริงแล้วเขาก็ไม่ได้ประหลาดใจแต่อย่างใด สถานะของไฉเตี่ยนั้นไม่ธรรมดา ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงได้ปลอมตัวมา ทั้งที่นางเองก็มีอาวุธวิญญาณชั้นยอดอยู่แล้วด้วย อีกทั้งยังดูเหมือนว่าจะไม่ได้ขาดเงิน หรือวิชาในการบำเพ็ญพลังแต่อย่างใด เป็นไปได้ว่านางจะเป็นบุตรสาวของตระกูลขุนนางชั้นสูงอีกด้วย ที่ดูเหมือนว่ากำลังคึกคะนอง ดังนั้นจึงได้หนีออกมาเที่ยวเล่น แอบหนีมาผจญภัยอย่างลับๆนั่นเอง ชูเทียนในตอนนั้นก็ส่งแก่นหยินให้กับชายชรา ข้าต้องการแลกเปลี่ยนวัตถุดิบ ชายชราหน้ากากผีก็จ้องมองลงไปในถุง และเขาก็จ้องมองเขม็งอยู่ชั่วขณะ ก่อนที่จะหยิบชิ้นหนึ่งจากด้านในออกมาอย่างระมัดระวัง มันเป็นแก่นหยินร้อยปีนั่นเอง หู คุณภาพดีทีเดียว เจ้าตามข้ามา ชายชราหน้ากากผีก็นำฉูเทียนเดินไปเป็นการส่วนตัว พร้อมกับเลี้ยวไปด้านขวาห้องแรก ภายในห้องนั้นมีหม้อคริสตัล ห้าร้อยถึงหกร้อย ใบ ตั้งอยู่บนชั้นนั้นเต็มไปหมดเลย แต่ละหม้อนั้นถูกสลักเอาไว้ด้วยวงเวท เพื่อปกป้องกลิ่นอายของสมุนไพรไม่ให้หลุดลอยออกมา ในจำนวนนั้นเองก็มีหม้อคริสตัลอันหนึ่งที่ถูกเก็บเอาไว้ ส่องแสงสว่างออกมา น่าดึงดูดเป็นอย่างมาก ฉูเทียนที่เข้ามาถึงถึงกับตื่นตะลึงขึ้นมาทันที เพราะว่าภายในห้องแห่งนี้นั้นมีสมุนไพรมากมายกว่าหลายร้อยชนิด แน่นอนว่าในนั้นเองมีสมุนไพรหม้อหนึ่งที่มีอายุหลายพันปีอีกด้วย ในส่วนของสมุนไพรที่อายุนานถึง หนึ่งพัน ปีนั้น สามารถนำมาสกัดกันยาที่มีคุณภาพที่ยอดเยี่ยมที่สุดได้ ในยุคของฉูเทียนนั้น ประชากรภายในทวีปแต่ละทวีปนั้นเพิ่มขึ้นหลายร้อยเท่า การที่จะหาสมุนไพรที่มีอายุหลายพันปีนั้น แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย อืม กองคาราวานทั่วไปของอาณาจักรต้าโจ เดินทางมาทำการค้ากับอาณาจักรขนาดเล็กแห่งนี้ แต่ว่ากลับมีสมุนไพรติดมาหลายร้อยชนิดเลยทีเดียว แน่นอนว่ามันจะไม่ทำให้ฉูเทียนประหลาดใจได้อย่างไรกัน เขาสามารถบอกได้ว่าสมบัติสวรรค์และปฐพีในยุคนี้คงไม่ได้มีค่าเท่าใดนัก บอกได้เลยว่าตอนนี้มีหม้อสมุนไพรหลายหม้อเลยทีเดียว ที่ฉูเทียนจ้องมองไม่วางตา ซึ่งมันเป็นที่ดึงดูดเป็นอย่างมาก เห็นได้อย่างชัดเจนว่าทั่วทั้งห้องแห่งนี้นั้นมีสมุนไพรในระดับสูงมากมาย ผลไม้ม่วงสามขนาด อันแรกที่เริ่มกลายเป็นรูปร่างเด็ก มันก็ได้ส่งเสียงร้องไห้ออกมาเป็นระยะ และเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามันไม่ใช่สมุนไพรธรรมดา ร่างของฉูเทียนถึงกับสั่นสะท้านเลยทีเดียว มันคือผลไม้ทารกวิญญาณ หืม ชายหน้าผากผีค่อนข้างประหลาดใจเหมือนกัน ประเทศเล็กอย่างพวกเจ้าเนี่ย ยังมีคนที่รู้จักวัตถุดิบชิ้นนี้ด้วยหรือ ฉูเทียนค่อนข้างตื่นเต้นเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ซื้อมันมาก็ตามที หากเพียงแค่ได้เห็นผลไม้ทารกวิญญาณนี้ การเดินทางมายังตลาดมืดก็ไม่ได้เปล่าประโยชน์สำหรับเขาแล้ว ด้วยสิ่งนี้แล้วจะสามารถช่วยฉูเทียนได้เป็นอย่างมากเลย และแม้ว่าฉูเทียนจะระมัดระวังตัวเป็นอย่างมาก ทว่าในความเป็นจริงแล้วนั้น พลังของเขาเองก็ยังอ่อนแออยู่มากเช่นกัน ด้วยการบำเพ็ญพลังมาหลายวันนี้ ฉูเทียนเริ่มตระหนักได้แล้วว่า การจะทะลวงไปยังระดับปลุกดวงจิตนั้น ไม่ได้ง่ายอย่างที่เขาคิดไว้เลย เพราะว่าทรัพยากรที่เขามีนั้นขาดแคลนมากจนเกินไป ฉูเทียนในตอนนี้ก็มีเวลาไม่มากนัก หากว่าไม่สามารถทะลวงผ่านไปยังระดับปลุกดวงจิตได้แล้วก็ เช่นนั้นแล้ว ผลที่ตามมาก็คือ เขาต้องตายเป็นแน่ อีกอย่างสิ่งของชิ้นนี้จะสามารถช่วยเรื่องเร่งด่วนของเขาได้ ที่จริงแล้วนั้น วัตถุดิบของเหล่านี้เองก็มีการแบ่งระดับเอาไว้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนๆ ก็ล้วนแล้วแต่จัดระดับเพื่อแบ่งแยกคุณภาพเอาไว้ไม่ต่างกัน การแบ่งระดับนั้นยังขึ้นอยู่กับคุณสมบัติ และยังไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณภาพอย่างเดียว ทว่ายังมีอายุเป็นส่วนสำคัญด้วย ระดับจากต่ำไปสูง ระดับสมุนไพร ยาทิพย์ ยาศักดิ์สิทธิ์ ยาอมตะ ยาเทวะ ยาสมุนไพรนั้นจะมีอายุไม่กี่ร้อยปี หากมากกว่าร้อยปีก็จะเรียกว่ายาทิพย์ และหากว่าเติบโตมีอายุหลายพันปีแล้วก็ ย่อมสามารถกลายเป็นยาศักดิ์สิทธิ์ ยาอมตะและยาเทวะได้ นอกจากนี้ยังต้องคำนวณถึงคุณภาพของวัตถุดิบด้วย สำหรับสมุนไพรทั่วไป ไม่สามารถที่จะเติบโตหรือพัฒนาระดับของสมุนไพรได้ ไม่ว่าจะผ่านไปเป็นเวลาเท่าไหร่ก็ตาม สมุนไพรทั่วไป ไม่ว่าจะผ่านมาเป็นระยะเวลานานเท่าใด คุณภาพของมันก็จะเพิ่มขึ้นเท่านั้น แต่ระดับของมันก็ไม่เปลี่ยน หรือหากว่ามันเกิดการกลายพันธุ์ได้แล้วก็ มันก็จะกลายเป็นอีกยาในทันที วัตถุดิบที่นี่ทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีระดับหนึ่งทั้งนั้น มีเพียงแค่ผลไม้ทารกวิญญาณเท่านั้นแหละ ที่เป็นยาทิพย์ในระดับสอง ถึงแม้ว่าจะเติบโตผ่านมาเพียงไม่กี่ร้อยปีเท่านั้น สมุนไพรในระดับสองก็มีมูลค่ามากมายกว่าระดับหนึ่งหลายเท่าอยู่ดี สมุนไพรในระดับหนึ่งนั้นจะใช้สำหรับผู้ฝึกตนในระดับปรุงร่าง ส่วนสมุนไพรในระดับสองอย่างผลไม้ทารกวิญญาณนั้น เป็นสมุนไพรที่ล้ำค่าเป็นอย่างมาก นับว่าเหนือกว่าสมุนไพรทุกอย่างที่อยู่ในห้องนี้รวมกันซะอีก